นายดีเลิศครับคดีเช่าซื้อรถนะฮะไม่ผ่อนค่างวดรถไม่คืนรถ มีข้อต่อสู้ยังไงบ้างเขาจะฟ้องมา3ส่วนใหญ่ๆนะคือ1ค่าเช่าซื้อในอนาคตที่เราค้างอยู่30 40งวด50งวดเนี่ยเขาจะเอามาฟ้องเรา ข้อ2ค่าขาดประโยชน์รถอยู่กับเราเขาไม่ได้รถคืนไปเขาคิดค่าขาดประโยชน์ว่าเขาขาดประโยชน์กี่เดือนไม่ได้รถไปกี่เดือนนะครับข้อ3คิดดอกเบี้ย นะครับ อันดับแรกเลยค่าเช่าซื้อในอนาคตในศาลไม่ให้ถึงอยู่แล้วเพราะมันรวมดอกเบี้ยรวมผลกำไรนะมันมากเกินไปศาลก็จะใช้ดุลพินิจลดให้เราอยู่แล้ว นะครับข้อ2ค่าขาดประโยชน์เนี่ยมันต้องเทียบกับค่าเช่า นะขาดประโยชน์กี่เดือนล่ะ นะฮะแล้ว ค่าเช่าเนี่ยมันเดือนเท่าไหร่รถรุ่นนี้ ให้เช่าเดือนเท่าไหร่เขาส่วนใหญ่เขาเขียนมาเวอร์เขาฟ้องมาเวอร์เดือนละ 15,000 10,000เนี่ยเราก็ต่อสู้เลยคุณไม่มีหลักฐานเลยว่ารถรุ่นนี้ ให้เช่ากันราคานี้ไม่เคยมี พยานหลักฐานมาแสดงเลยขอศาลลดราคาให้จาก 15,000 อาจจะเหลือ 2,000 3,000 นะท่านก็จะเมตตาเรานะครับใช้ดุลพินิจลดราคาให้เรานะครับส่วนเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเขาเรียกมาเวอร์แล้ว 15% อะไรเงี้ยเราก็ขอลดให้เหลือ 5% ได้แล้วปกติศาลจะลดให้อยู่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับต่อสู้คดีเช่าซื้อรถปรึกษาทนายดีเลิศ ที่ ID Line @1234.ok @1234.ok ขอบคุณครับ